Voices shake the ground, you feel it moving. We the revolution. We're not backing down, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you
โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจและ channel นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นโอเมนกันในตำแหน่งของ offlane กันนะครับผม เอ้ยตีใกล้อยู่ไหนไม่มีอะไรผิดพลาดไปสินะครับโอเคถ้างั้นเราก็มาเริ่มเกมกันได้เลยเราก็จะมาเล่นโอเมนกันใน skin ของ Moonlight กันนะครับ โอเคตีใกล้นะเนาะ แล้วเกมนี้ก็เจอเลนเป็น tachi แล้วก็เราก็จะมาสอนเทคนิคการรับมือกับ tachi ใน patch season 25 กันเลยนะครับผม เริ่มแรกนะครับเราก็ต้องเกี่ยว creep มาครับเราเกี่ยว creep level 2แน่นอนว่าเราต้องได้ เปรียบแน่นอนครับอุ้ยเดี๋ยวนะเขา tachi ไม่ใช่เขา flicker มาเลยงั้นเหรอ ตีไปครับผม tachi เขาจะอืดสักท่าไหนก็เถอะครับแต่ว่าเขาถ้าเขาเด้งเลือดไม่ทันก็ตายอย่างเดียวนะครับ skill 1ครับผมโอเคได้ kill มานะ เรากลับบ้านไปเลยนะครับเราไม่ต้องเอา creep เลย item ชิ้นต่อไปเราก็จะเป็นฟรัสเนียทารอนนะครับ item ชิ้นนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการสร้าง damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ 8% HP ปัจจุบันของศัตรูเท่านั้นนะครับไม่ใช่ HP ของทั้งหมดนะถ้าของทั้งหมดนี่ก็คุณสมบัตินั้นก็จะโกงเกินไปหน่อยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรากลับไปเติมเลือดมานะเราก็เดินกลับมาในเลนนะครับเพื่อที่จะเคลียร์ creep นะเพื่อจะเอาเลเวล4นะครับแต่ว่าเรายังไม่แน่ใจนะครับว่า ทีมข้ามแบทแมนเขาจบไหนอ๋อ เหมือนจะจบเลนบนนะครับเราก็ต้องระวังตัวให้ดีนะอาจจะมาโผล่แถวเลนเราก็ได้แต่เขาอาจจะไม่โผล่หรอกเพราะว่าโอเมนมันเป็นตัวหนึ่งนะครับที่รุมฆ่าค่อนข้างจะยากมากยกเว้นจะมาสัก3ตัวจริงๆนะแบทแมนเขาอยู่แอลซ้ายเขาโผล่ละ tachi ไม่ได้เอามังกรเล็กนะครับ ไม่ใช่มังกรเล็กดิตอนนี้มันเป็นตัวแบบว่าเหมือนกับปีกผีเสื้อจัดเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้สินะครับว่ามันชื่ออะไร ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรแต่ว่าตีหมดนะครับ โอเคแล้วได้เลเวล4ถ้าเขาเข้ามา trade กับเราเราก็มีโอกาสที่จะชนะเขาอยู่นะเพราะว่าเราก็ตีมี skill 2ในการลดทอน damage ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนอกจากการลดทอน damage true damage ของ ตัวของ tachi นะ มาครับผมแล้วก็ไม่ต้องลงไปเติมไฟก็ได้นะเพราะว่าเพื่อนของเราเอาไว้อยู่เมื่อกี้มีหน้า combo กับไฮเทคค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะ โอเคครับผมต้นเกมก็อย่างที่เคยบอกไปหลาย ๆ ครั้งนะครับว่า เคลียร์ creep เติมเลนไม่ก็แท็กกลางครับ เคลียร์ creep เลน dark เคลียร์ creep เลนกลางเคลียร์ creep เลน dark เคลียร์ creep เลนกลางส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ไปซะส่วนใหญ่นะครับ tachi ตายหรือเปล่าครับมันจะไม่ตายนะเขามีก่อนนะครับ อันนี้ก็คือโอเมนต้นเกมครับถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเกมแต่โอเมนสามารถกดเลือดของ tachi ไว้ได้สักขนาดนั้นก็ถือว่าเก่งมากๆครับส่วนตัวของมันนะสำหรับโอเมนนะนี่ขนาดโอเมนเป็นตัวกลางเกม late game มันเนี่ยต้นเกมก็ยังทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า rank S อุ้ยอุ้ย tara ในจังหวะนี้เราก็ต่อเลือด tara ไปนะแต่ว่าไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่า tara เขามีเด้งเลือดอยู่แล้วในตัวแล้วก็มี ulti ในการเด้งเลือดด้วยเนาะก็ อันนี้เราเสียจังหวะไปหน่อย ถึงแม้ว่าบัตเตอร์ไฟเมื่อกี้เราจะเกี่ยว tara มาแล้วก็ตีก็เถอะแต่ว่าเขามี ulti เด้งเลือดเยอะจ้า tara แล้วก็นะครับใน patch นี้ tara เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ buff มาใหม่นะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นคนเล่นสักเท่าไหร่นะในตำแหน่ง offlane ก็โรมิงนะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นเลย ในเกมนี้ก็เจอ tara โรมิงนะไม่รู้สิว่ามันจะเก่งไหมในเกมนะเพราะว่า ทีมเรามีไฮยาเตะแล้วก็ลอเรียวตัวละลายแท้งแบบชั้นยอดเลยนะถึงแม้ว่า tara เขาจะออกเป็นพวก Rock Shield มากเถอะแต่ว่า โดนละลาย ยังไงก็หายไปนานนะ เอาละเอาละเดินไปกลางกันดีกว่าครับทุกคน tara อยู่เลนกลางนะครับเราจะไม่ skill อะไรใส่ tara นะ ถึงแม้ว่าเมื่อกี้เราจะ flicker ไปแล้วก็ให้เพื่อนเรามารุมฆ่าไปก็เถอะนะครับแต่ว่าไม่คุ้มอยู่ดีนะครับสำหรับการฆ่า tara เก็บ flicker ไว้ฆ่า offlane ฆ่าป่าฆ่า mage ทีมตรงข้ามจะดีที่สุด เดินไปไหนดีมันตรงกลางจะมีแอบจะมีประเด็นมั้ง skill 2ใส่ tara นะครับผม รอคีเวฟมาชนนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ท่าเท่ในการล็อก mage เขานะถ้าเขาประมาท นี่ไงประมาทจริงด้วยล็อกเลยครับผม ตาย โอเค tara ก็ตายนะครับผมโอ้ย โดน ulti ของราวิวนะแต่ก็ไม่เป็นไร เอาละกลับไปขึ้นเลนบนกันดีกว่า แล้วก็ในเกมนี้เจอเลนเป็น tachi ก็จริงนะครับแต่ว่า tachi โดน nerf มาค่อนข้างจะนานมากๆแล้ว ulti เขาไม่ได้เป็นอมตะเหมือนกับแต่ก่อนแล้วนะ แต่ก่อน tachi เขาเป็นอมตะนะครับสับ ulti นะก็ถือว่าป่วนอยู่นิดหน่อยครับ patch นี้ก็ถูก nerf ไปแล้วนะครับผม nerf ตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วแหละ patch ที่แล้ว ulti ของ tachi จะเป็นอมตะแต่ว่า patch นี้ไม่ใช่มันเป็นในการมันการ damage แทนนะ 50% เหมือนกับลิกเตอร์เลยแต่ว่าลิกเตอร์จะถูกขัดเอ้ยเดี๋ยวนั่นมัน patch เซิร์ฟ beta เอ๊ะสมมติจำผิดมั้ง โอเค ตัด creep นะครับ เล่นโอเมนถ้ามีโอกาสตัด creep wave ได้ก็ตัดไปเลยนะไม่ใช่ creep wave creep ป่า tachi เขาว่าแบบนี้เขาเจ็บหนักแน่นอนครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า ulti ของ tachi ไม่ได้เป็นอมตะแล้วทำให้ตัวของเราสามารถตีได้นะครับ เขา flicker แต่ว่าตายเหมือนเดิมนะ เมื่อกี้มี buff red อยู่ก็จริงนะครับ แต่ว่าแบทแมนเขาหายนะ เราไม่ชัวร์นะครับว่าเขาอยู่ไหน ถึงแม้ว่าเราเป็นตัวชนะ burst damage ก็เถอะแต่ว่าเราก็ไม่ชัวร์เหมือนเดิมนะว่าเราจะสามารถชนะตัวของเขาได้ อันนี้เราออกเป็น item damage ไปด้วยไง ถ้าเรากด skill 2พลาดในจังหวะที่แบทแมน burst skill ใส่เราเราก็จะตายเหมือนกันนะครับ ยกเว้นซะว่า ตัวของแบทแมนจะ item นำเรานะ อุ้ย ยังไม่มีใครมาเอากันเลย ถ้างั้นก็เอาไปเลยก็แล้วกันนะ ถ้าเรารอดักแบทแมนก็คิดว่าจะเสียเวลาไปหน่อย เอาพูดถึงแบทแมนก็มาปุ๊บเลย skill 2ครับผม นี่เลยครับ กด skill 2ในจังหวะที่แบทแมน burst ใส่เรา เขา burst ไม่ค่อยเข้า เราก็มาดิ tara ก็มาดิ เราโอกาสค่าโอ้ยชิบหาย skill 2ครับผมอุ้ยเกือบ มาครับผม โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกโอ้ยเดี๋ยว skill 2ไม่ทัน skill 2ไม่ทัน <laughs> flicker แล้วก็ วิ่งตีคือ เวสเฮ้ยเวสอะไร อ๋อทุกคนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่อง YouTube ช่องใจร้ายครับผมนะครับ ครบ 1,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม hooray แม้ก็ค่อนข้างที่จะดีใจมากๆนะครับ ที่ช่องใจร้ายของเราเดินทางมาถึง 1,000 sub เนาะก็จะพยายามต่อไปนะครับ เป้าหมายต่อไปก็คือ 10,000 sub นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็จะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆนะครับผมในการเพิ่มผู้ติดตามครับ อุ้ย tara เข้ามาแล้วไงอ่ะ ตีเข้าอุ้ยไม่ใช่ตีเข้าอ่ะ นกกระจิบของเราตีเข้านะมาครับผม เราจ่าย skill tara ไปแล้วเราแน่ก็ฆ่า tara ชิบหายแล้ว ผมพูดตามตรงนะเมื่อกี้ถ้าแบทแมนเขาไม่มาเสริมนะ ผมฆ่าราวิลเก็บ2ชัวร์แบบ100%แล้วก็ go dry นะครับ tara ใน patch ปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะป่วนมากๆนะหลังจากที่เขาถูก buff ให้ฟื้นฟูเลือดได้เยอะเมื่อกี้สัญลักษณ์แว่นของ แบทแมนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของกลางเกมนะเราก็เน้นเคลียร์ creep นะครับ สาเหตุที่โอเมนนั้นต้องเน้นเคลียร์ creep ครับมี2ข้อ2ข้อหลักๆไม่ก็3มั้งอันนี้ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ก็1นะครับผมคือจะทำเป็นการดัน creep ไปเพื่อให้มัน creep มันชนกับป้อมศัตรูแล้วก็เราก็จะสามารถตีป้อมของเขาให้แตกได้อย่างนั้นยังไงล่ะอย่างที่2ครับคือจะเป็นการหาเงินได้อย่างรวดเร็วนะครับยิ่งเราเคลียร์ creep หรือทำ wave อะไรค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเราก็จะได้เงินค่อนข้างจะเยอะ และสามารถแบกทีมได้นะครับโอเมนยิ่งรวยก็ยิ่งแบกทีมนะครับ โอเคครับผมเอาตัด buff red ของทีมตรงข้ามไปเลยนะ ไม่จำเป็นต้องรออะไรทั้งสิ้นโอเมนนะเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับผม แต่ถ้าเทียบกับ damage DPS นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเร็วอย่างยิ่ง แต่ใน patch กันก่อนนะ เมื่อ1 ปีที่แล้วนะครับโอเมนค่อนข้างจะตีเร็วกว่านี้นะ จาก ตีประมาณ 0.8 วินาทีนะครับผม ตอนนี้ก็ถูก nerf ลงมาให้ตี 1 วินาทีต่อ 1 ครั้งนะ ไม่ใช่ตี 1 ครั้งต่อ 1 วินาทีนะครับผม ถ้ามีเปอร์เซ็นต์จนถึง 200 นะครับ ก็จะตีเร็วขึ้นนะ มาเอา Dark Slayer Infinite Slayer กันดีกว่า กด skill 2เพื่อรับ damage นะเมื่อกี้ โอ้ยแบทแมนเข้ามา เข้ามาแล้วไงพลาดแล้วด้วยก็ล็อกเลยครับ อ่ะจริงๆเมื่อกี้ผมตายได้นะ แต่ว่า ลิเลน่าเขาเข้ามา burst skill ใส่เราเขาไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าจะ burst เราดีไหมหรือว่าจะไม่ burst ดี เมื่อกี้ก็สังเกตได้เลยครับว่าเขาไม่ค่อยจะกล้าเข้ามาสักเท่าไหร่นะเขาเข้ามาในจังหวะที่แบบว่าแบทแมนเขาตายนะครับ เพราะว่าเขายังไม่มั่นใจนะครับว่าเขาจะเข้ามาไหม ไม่ใช่แบบว่าจะเข้ามาดีหรือเปล่า ก็สังเกตนะครับว่าถ้าใครไม่ค่อยมั่นใจนะครับ คือจะไม่เขาจะเดินแบบวนไปวนมาอะไรแบบนั้นไม่ก็ยืนนิ่งนะครับ ยิ่งเป็นโอเมนนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะ burst ใส่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโอเมนมี skill 2ในการลดทอน damage สูงมากๆ และก็นะครับใน patch หน้านะครับโอเมนจะถูก nerf skill 2แล้ว oh my god คือ nerf จากประมาณ 50-70% นะครับใน patch ปัจจุบันนะ ใน patch หน้าครับอาจจะถูก nerf ประมาณ 40-60% นะครับ โคตรน้อย <laughs> ถ้า nerf สักขนาดนี้ผมขอภาวนาให้ GM buff แอนิเมชันความเร็วการโจมตีของโอเมนต่อวินาทีขึ้นมาจาก 1 วินาทีให้เป็น 0.8 ถึงไม่ก็ 0.9 นะ นี่แบบว่ากด skill 2 ได้รัวๆนะครับ แทนอึดมากๆ โอ้ tara ไม่ตาย ไม่เป็นไร กี้เราโดนแล้วเนี่ย300โคตรเบา แบทแมนเข้ามาแล้วครับ อุ้ยไฮยาเตะเขาตายเขาล้วงแบทแมน ไม่ใช่เขาล้วงไฮยาเตะทีมเราได้นะสำหรับแบทแมน โอเค โอ้ชีพหายแล้ว โอ้ติด slow ขนาดนี้เราไม่รอดโอ้ตาย โดน execute เจ้า tara ปิด แต่ก็ดีกว่าตัวอื่นมัน kill แล้วอันนี้เราห้าวไปนะครับผมเลยตายชิ้นต่อไปก็เกิดนะเราออกเป็น item เซนมาตรฐานของโอเมนในปัจจุบันนี้เลย เพื่อนๆรอด้วยซีเหมือนว่าเขาจะจบไปแล้วนะ แล้วก็ในณปัจจุบันนี้นะครับผมโรงเรียนของผมได้เป็นปิดเทอมไปที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าเราจะทำคลิปลง YouTube รัวๆนั่นเองนะครับรอดูได้เลยฟิกเกอร์โจกนะครับผม จงตายซะ โอเคเราได้ kill tara มาจากนกกระจิบนะ ลิเลียนาอุ้ยโอเคฆ่าไม่ได้คุม ก็นะครับ GG นะครับสำหรับเกมนี้นะก็ skin โอเมน Moonlight สวยดี ไม่ใช่ละ <laughs> คลิปนี้ก็ทำลงในตอนที่แบบว่ายอดผู้ติดตามถึง 1,000 sub พอดีนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามชมแล้วก็กดติดตามผมมาจนถึง 1,000 sub ได้นะครับ อนาคตก็จะทำผู้ติดตามให้ถึง 10,000 ให้ได้เลยนะครับ ก็รอดูเลยนะครับในช่วงของปีหน้านะครับ ปีนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เต็มที่สักเท่าไหร่นะ ก็จะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆ ลงให้เยอะๆที่สุดนะครับ แล้วก็ส่วนพวกคลิป Q&A ผมคิดว่าผมจะทำในตอน 5,000 sub นะครับ ก็ความคิดของผมนะ ก็รอทำคลิปในตอน 5,000 sub ได้เลยสำหรับคลิป Q&A นะ โอเค rank Commander นะสำหรับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ Commander 2เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากเล่นเกมเมื่อกี้มา ช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยไต่โอเมนบ่อยสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีแผนที่จะพักการเล่นตัวของโอเมนแล้วนะครับ ว่าขี้เกียจเก็บเม็ดส้มแล้ว <laughs> จะทำอย่างอื่นแทนแล้วสักหน่อย rank ก็อาจจะเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเล่นสักขนาดนั้นนะ โอเคครับ อุ้ย อู้ tara top 5ของประเทศ อุ้ยนานๆทีจะเจอนะ tara เม็ดส้มเม็ดม่วง top 10นะ เล่นไป 9,400 เกม อู้ 3,200 เกม ถือว่าเยอะมากนะ นี่ก็คือเขาเล่นสาย support ในปัจจุบันเขาเล่นไป 136 เกม rate 50.7%นะครับ ก็อาจจะเจอทีมบ้าๆบอๆเยอะหน่อยแล้วมั้ง โอเค อันนี้เขาก็แต้มสูงสุดคือ 14,700ไม่ใช่ 4,700 100 400ไม่พูดละ <laughs> ตีไม่ซ้ำแค่หนึ่งครั้ง โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องใจร้ายของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ฝากติดตามชมกันด้วยไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เจอกันบ๊ายบาย